เอ๊ะ มันแม่นผู้ใดเฮ็ดอีหยังน้อ มันคือหอมแต่เช้าแท้ เฮ็ดหยังก็บ่เกรงมกเกรงใจกันนี่แหม สิย่างหยัง สิเฮ็ดหยังกับข้าวกับน้ำ ก็ให้มันมีความเกรงใจกันแหน่ อุ้ย หอมกะด้อกะเดี้ย ตามกลิ่นไปก่อนนะ อยู่หม่องใดวะ คือหอมคักหอมแน่แท้น้อ ด่ามันเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดหยังน้อ ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าอยู่ มันแม่นเจ้านี่เองบ่พ่อใหญ่
เป็นหยัง
เจ้านี่บ่เฮ็ดอีหยังนี่ เจ้าเฮ็ดอีหยัง ข่อยถามเจ้าเนี่ย
ข่อยจี่ข้าวจี่ มันเป็นหยัง
จี่ข้าวจี่ก็อย่าสิให้มันหอมหลาย มันหอมไปส่งบ้านข่อยพุ้น หอมบ่ได้อยู่ได้นอน อุ้ย หอมบ่เป็นตาอยู่ตากินได้เดี๋ยวนี้นี่
ห้ามบ่ให้ข้าวจี่หอม
เออ อย่าสิเฮ็ดให้มันหอมหลาย เกรงมกเกรงใจเขาแหน่ เขาอยู่เขานอนน่ะพ่อใหญ่ เจ้าก็ได้เนาะ มันแฮงอากาศหนาว คนนอนอยู่เนาะ ไปหาเฮ็ดกวนคนนี่แหม สิเฮ็ดหยังก็ต้องระมัดระวังเด้อ บัดนี้ต่อไปนี่อย่าสิเฮ็ดให้มันหอมหลาย
โอ้
มันทรมานคนดม เข้าใจบ่
ข่อยขอโทษยาย ข่อยขอโทษ ข่อยอยากกินข้าวจี่ ข่อย
โอ้ย สิมาขอโทษกันง่ายๆ สิมันบ่ได้เด้พ่อใหญ่ มันบ่แม่นของสิมาขอโทษกันง่ายๆ คือมันหอม คนสินอนมันบ่ได้นอน เจ้าเข้าใจบ่
เอาจังซี่ เดี๋ยวข่อยสิให้กินนำดอกเด้อ
เจ้าสิให้ข่อยกินนำบ่
เออ ข่อยสิให้เจ้ากินนำอยู่
เอา คันว่าสิให้ข่อยกินนำก็เว้ากันค่อยๆ ก็ได้ซั่น
เออ
เออ มันก็หอมอยู่หั่นแหละพ่อใหญ่ แต่ว่ามันหอมแฮงนะพ่อใหญ่ จะใส่สูตรใดนี่คือหอมแฮงแท้
โอ้ย ข่อยก็สูตรธรรมดา
ใส่ไข่บ่หั่นพ่อใหญ่
ใส่ไข่
ป๊าด คือสิแซ่บเนาะ
เจ้าลองชิมเบิ่งบ่
โอ้ โอ้ ให้ข่อยบ่
เออ ให้เจ้า
ให้เบิดก้อนเลยเนาะ
เออ ให้เบิดก้อนเลย
โอ้ หอม อุ้ย หอมคักหอมแน่พ่อใหญ่ อันให้ก้อนเดียวนี่บ่พ่อใหญ่
เอ้า ก็ก้อนเดียวสิบ่พออยู่เด้อ ข่อยก็สิไว้ถ้ากินคือกันตั๊ว
อันผัวข่อยก็หอมแน่หั่น
เอ้า ผัวเจ้า
ผัวข่อยก็หอม จ่มอยู่ในเฮือนพุ้นว่าหอมนะ ออกไปเบิ่งเบิ่งผู้ใดเฮ็ดหยัง ผัวข่อยบอก หอมคักหอมแน่ แต่ผัวข่อยว่า พอด่าก็ด่ามันนี่เด้อ ผัวข่อยว่ามันเฮ็ดหอมกวนคน ผัวข่อยว่าจั่งซี้เด้อพ่อใหญ่
เออ
จะบ่ฝากไปให้ผัวข่อยได้บ่ ลาวสิได้เซาหอม
อันข่อยก็บ่ทันได้กินเด้อล่ะยาย
เออ บ่ทันได้กิน เจ้าก็จี่อยู่แล้ว เจ้าก็จี่ใหม่ก็ได้ บ่เป็นหยัง
ข่อยกับเมียข่อยก็บ่ทันได้กินเด้
บ่ทันได้กินก็จี่ใหม่ เพราะว่าเจ้ามีไฟอยู่แล้ว ข่อยน่ะบ่ได้ดัง
เอาซั่น
จี่ใหม่ จี่ใหม่ เอาซั่น เออ พอให้ผัวข่อยได้ดีใจแน่เนาะ
เออ คือ
ลาวสิบ่ได้นี่
บ่รบกวนแน่เนาะ บัดนี้
เออ ก็จี่ไปโลด จี่เบิดมื้อก็จี่บัดนี้
โอ้
บ่เป็นหยัง เพราะว่าคันกินอิ่มแล้วมันก็สิบ่หอมกวนผู้ดังปานใดนะ
โอ้ พอ โอ้ อันพอแล้วบ่ล่ะ
อันกล้วย กล้วยพอกินได้บ่กล้วย
โอ้ กล้วยก็สุกแล้ว
กล้วยนี่ก็หอมเลย ข่อยว่าหอมกล้วยแน่แหละ หอมกล้วยแน่แหละ
เออ
ให้ข่อยกินนำนี่เด้อกล้วยนี่จักหน่อยจักได
เออ
สุกแล้วเอิ้นแน่ บ่ทันได้สุกอยู่นี่ สุกแล้วเอิ้นแน่เด้อ
เออ ข่อยสิเอิ้นดอก
คันซั่นข่อยสิเมือก่อนเด้อ ซั่นข่อยสิไปกิน คันกล้วยสุกเอิ้นแน่
อันพอแล้วบ่ล่ะ สองก้อน
สิพอบ่หนอ ข่อยย้านบ่อิ่มบ่จัก เพราะว่าผัวข่อยกินหลายเด้
โอ้ย เอาไว้หลาย ข่อยกินนำแน่ ข่อยก็บ่ทันได้กิน
จี่ใหม่บ่ได้บ่
ข่อยกับเมียข่อยบ่ทันได้กิน
จี่ใหม่บ่ได้บ่ ข้าวเบิดแล้วบ่นี่ กระติบในกล่อง
เออ พอดีข้าวมันก็เบิดแล้ว
ไข่เบิดแล้วบ่
เออ
เออ คันซั่นเอาส่ำนี้ล่ะซั่น คือสิอิ่มอยู่ดอก